สวัสดีงามนะคะ วันนี้มาเอาใจหนุ่มๆสาวๆหนุ่มๆเด็กๆเดินเอาใจเด็กๆนะคะ ว่าใครที่ชอบ Thomas the Tank Engine กันนะคะ วันนี้จะมาอ่าน Thomas and the Winter เพราะแต่ว่าอากาศที่อังกฤษตอนนี้นะคะหน้าร้อนนะคะ Thomas and the Winter Rescue ครับเก่งมากๆเลย <laughs> คุณครูมีของเล่นใหม่ <laughs> โอเค เริ่มกันเลยจ้ะ On a snowy winter day วันที่หิมะตกนะคะ Henry was full of cheers Henry นะคะแบบแฮปปี้มาก ๆ เลยนะคะ Full of cheer ก็คือแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมาก ๆ ค่ะ He had a special train to pull. <gasps> เขามี special train นะคะ which ran just once a year โอ้ เขาต้องดึง เขาต้องขนส่งอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็จะมีแค่ปีละครั้งเองนะคะ ปีละครั้งเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันสิว่าเขาทำอะไร Henry couldn't wait ตื่นเต้นมาก Henry ตื่นเต้นมากเลยค่ะ Cannot wait ก็คือไม่สามารถรอได้นะคะ ดูคำนี้กันนะคะ Henry could not wait couldn't couldn't ก็คือ could not นะคะ couldn't wait เห็นกันใช่ไหมคะคำนี้ อยากให้ฝึกคำนี้กันค่ะ could not wait I cannot wait คำนี้ก็ได้นะคะ พูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค As Henry puffed off through the snow, he beeped his hoot with joy. Ready? I fetch the train with special gift. <gasps> เขาจะเอาของขวัญนะคะเด็กๆ โอ้โห For every girls and boys เขามีของขวัญให้ทุกทุกเด็กทั้งเด็กเล็กเด็กเด็กผู้หญิงผู้ชายนะคะ Snow was falling fast. <gasps> หิมะตกเริ่มตกหนักได้เร็วมากนะคะกำลังตกเยอะๆเลย Snow was falling fast นะคะ Henry stopped on Golden Hills. Ooh, Golden Hill. I can't steam up. เขาบอกฉันขึ้นเป็นเขาไม่ได้ เขาบอกฉันเขาอยู่ที่ Golden Hill นะคะ Hill ก็คือเขานะคะ He cried. <laughs> His wheel spun and slipped and slide. ลื่นนะคะ ลื่นมาก ๆ เลย เพราะว่าหิมะตกใช่ไหมหิมะก็คือน้ำแข็งนะคะ เด็กๆ น้ำแข็งเหมือนเราเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะคะ มันก็จะลื่นใช่ไหมคะแล้วมันก็ขึ้นไปทาง hill นะคะ up hill hill ก็คือเขานะคะ เฮนรี่ขึ้นไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยเศร้า ดูหน้าสิ หน้าเฮนรี่เศร้าไหมทำหน้าเศร้าสิ น่าเศร้านะคะ No matter what he tried เขาลองทุกวิธีทาง แต่เขาก็ขึ้นเขาไม่ได้ค่ะ น่าสงสารมากเลย Poor Henry was stuck. ติดค่ะ Henry ติดนะคะ น่าสงสาร Henry นะคะ Poor Henry was stuck ก็คือ น่าสงสาร Henry นะคะ ติดค่ะ The train controller at the wharf told Thomas, "Henry late. We need to find him quickly now." Henry late ก็คือ Henry มาสายนะคะ เราต้องไปหา Henry เร็วๆนะคะ เขาบอกนะคะ The special train can't wait. Special train ก็คือ train ที่พิเศษพิเศษที่จะมาให้ของขวัญเด็กๆนะรอไม่ได้ เราต้องไปดูว่า Henry ทำอะไรอยู่นะคะ Henry was nowhere to be seen. พร้อมกันสิคะ Henry was nowhere to be seen ก็คือ Henry หาไม่เจอไม่รู้ Henry อยู่ที่ไหนนะคะ Henry หาไม่เจอเลยนะคะ Henry must be stuck, said Thomas. Henry น่าจะติดอยู่ตรงไหนโทมัสพูดนะคะ I find him right away. ฉันจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้ So he put on his snow plow. เขาเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ที่ตักหิมะนะคะ And left without delay. แล้วก็วิ่งแจ้นไปเลยนะคะ โอเค I must find my friend. พร้อมกันสิคะ I must find my friend. ฉันต้องหาเพื่อนเพื่อนของฉันฉันต้องหาเพื่อนของฉันนะคะ Thomas worked hard clearing snow. โทมัสทำงานหนักมากนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์หิมะนะคะ It took him a long time. เขาใช้เวลานานมากนะคะ It took him long time. เขาใช้เวลานานมาก At least he spotted Henry stuck. เขาก็เห็น Henry ติดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ติดอยู่ Much further down the line ก็คือไกลมากเลยนะคะ ติดไกลมากเลย Thank you, Thomas. พร้อมกันสิคะ Thank you, Thomas. Henry พูดขึ้นนะขอบคุณ Thomas เขาบอกนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครช่วยเราเราอย่าลืมขอบคุณเขานะคะเด็กๆ Now Henry tracks was clear of snow. He rushed to fetch his train. แล้วเขาก็รีบไปนะคะ ไปเอา train ที่มีของขวัญเยอะๆนะคะ The presents soon were all aboard. So they set off once again. แล้วเขาก็ไปนะคะเพราะเขาโหลด the train แล้วเสร็จแล้วนะคะ Hooray, hooray, hooray! พร้อมกันสิคะเด็กๆ Hooray, hooray, hooray! ปรบมือด้วย Hooray, hooray, hooray! โทมัสแล้วก็เฮนรี่นะคะ Hurry, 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 hurry. <laughs> The children cheers for Henry as he streamed through into sight with a train packed full of presents on a special snowy night. เด็กๆก็เชียร์นะคะ เย้นะคะ ของขวัญมาแล้วจ้านะคะ ปี๊บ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 โอเคนะคะเด็กๆ คราวนี้เราก็จะมาร้องเพลง Wheel on the Bus กันนะคะ จะไปร้องเพลงอื่นนะคะ ต้องร้อง Wheel on the Bus กันนะคะพร้อมกันหรือยัง The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. The horns on the bus go beep, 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 beep. The horns on the bus go beep, beep, beep all day long. The children on the bus gone up and down, up and down, up and down. The children on the bus gone up and down all day long. The mommy on the bus go chatter, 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 chatter. The mommy on the bus go chatter, chatter, chatter all day long. The wiper on the bus go swish, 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 swish. The wiper on the bus go swish, swish, swish all day long. The door on the bus open and shut, open and shut, open and shut. The door on the bus open and shut all day long. What about driver? The driver on the bus go ticket please, ticket please, ticket please. The driver on the bus go ticket please, ticket please all day long. โอเคนะคะ เด็กๆ ผู้ปกครองและคุณครูนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ Good night, everyone. Sleep tight. See you next EP. สวัสดีค่ะ.